เกิดเหตุลอบเผากล้องวงจรปิดในหลายจุดด้วยกันค่ะในอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะคะทำให้กล้องวงจรปิดเสียหายไปหลายตัวขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ก่อเหตุค่ะ กำลังทหารพรานตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบเหตุลักลอบเผากล้องวงจรปิดหลายจุดในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะคะจุดแรกคือบริเวณด้านหน้ามัสยิดบ้านกาโสดทำให้กล้องวงจรปิดที่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เสียหายไป1ตัวส่วนจุดที่2และ3บริเวณใกล้เคียงกล้องวงจรปิดถูกเผาเสียหายไป4ตัวแล้วก็ถูกขโมยออกไป4ตัวค่ะโดยพบว่าผู้ก่อเหตุใช้ยางรถจักรยานยนต์มาเป็นเชื้อเพลิงเผาทำลายกล้องวงจรปิดขณะนี้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี ส่วนเหตุการณ์ที่อาสาสมัครทหารพรานใช้อาวุธปืนยิงใส่รถบัสรับส่งนักเรียนโรงเรียนสายบุรีอิสลามวิทยาบนถนนสายชนบทในอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเมื่อวานทำให้ตัวรถเสียหายแต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บพันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าชี้แจงค่ะว่าจะมีการสอบสวนอย่างละเอียดกับตัวผู้ก่อเหตุเพื่อลงโทษทางวินัยขั้นเด็ดขาดแล้วก็นำตัวส่งตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะเบื้องต้นสอบถามสาเหตุไปเป็นเรื่องส่วนตัวเกิดจากความเครียดจากปัญหาครอบครัวค่ะ ขณะที่เจ้าของรถในฐานะผู้เสียหายก็เรียกร้องให้ผู้บังคับบัญชาดูแลความเป็นอยู่ของผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยเรื่องวินัยแล้วก็มีความเป็นอยู่มีความเครียดหรือไม่ถ้าหากเกิดความเครียดอาจจะไปก่ออันตรายแก่ประชาชนทั่วไปและไม่อยากให้เกิดกรณีเช่นนี้ซ้ำขึ้นอีกค่ะ